เล่นตัวอื่นบ้างเถอะเกมมันได้หลากหลาย แต่ละตัวมันก็เก่งในแบบของมันใช่ครับ ทุกตัวละครเก่งหมด ยิ่งเกมนี้พี่แปลกพี่ข้องใจอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบ rank ต่ำกว่าไพ่ตายลงไปเขาจะซีเรียสเรื่อง comp มากๆ เช่นแบบ rank ถ้วยทองสมมติเฉยๆนะครับณปัจจุบันเนี้ยถ้วยทองบางคนนะครับ ใช้คำว่าบางคนเพื่อนกดแบบ ไม่ใช่ตัวละคร meta ซึ่งกดแบบตัวละครอะไรมาก็ไม่รู้อย่างเช่นแบบมันไม่เข้าคู่กันอ่ะ เพื่อนกดอะไรมาเดียเลียวตะอีกคนนึงกดเป็น ฟูจิมะหนึ่งมาสมมติอย่างเงี้ยมันไม่เข้าคู่กันอย่างเงี้ยสมมติเฉยๆนะเพื่อนไม่พอใจแล้วบางคนโยนเกมเลยพี่ถามหน่อยว่าถ้วยทองเนี่ยหยิบตัวอะไรก็ได้มันอยู่ที่ใครอยู่หลังโทรศัพท์มากกว่าว่าเล่นเก่งหรือเปล่าเข้าใจ comp เกมรับหรือเปล่าตัวละครไม่เกี่ยวเลยนะครับขึ้นมานู่นนะจนแบบ ไพ่ตายที่พี่อยู่ณปัจจุบันเนี่ยตัวละครก็ยังเฉยๆเลยการเข้าใจ comp มากกว่านะครับถึงจะเรียกว่าเล่นเก่งจริงนะครับหยิบตัวอะไรก็ได้แค่เข้าใจ comp ในการเล่นมากกว่านะแค่นั้นเองอย่าไปซีเรียสอย่าไปด่าเพื่อนนะเวลาเพื่อนหยิบตัวละครแบบไม่ถูกใจเราอะบางคนหยิบมูราซาเมะมาอย่างเงี้ยโอ้โหด่าเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีมูราซาเมะถือแบกนายเลยนะพวกถ้วยทองอะบางทีเขาตบกันไม่เป็นนะครับพวกมูราซาเมะพวก เทสึยะ dunk รัวๆฟุกุดะ dunk อะไรพวกเนี้ยบางคนมันตบไม่เป็นเลยฟุกุดะนี่ตัว meta ใน rank ล่างๆเลยส่วน rank ข้างบนหัวบวม แต่เมื่อกี้ไปคู่ยาสุดะเป็นไง rank ข้างบนก็ตบลำบากมันมี buff ของมันซึ่งการจับคู่ตัวละครเนี่ยคนที่อยู่ตั้งแต่ณปัจจุบันเนี่ยใครอยู่ต่ำกว่าไพ่ตายแล้วกันพี่ว่าไม่เข้าใจหรอกตัวละครแต่ละ comp ต้องทำอะไรอย่าไปยึดถือว่าตอนแข่งเนี่ยเขา meta 2C มี C ใหญ่ C รองแล้วนายต้องทำตามมันเล่นไม่ได้นะครับถ้านายไม่เข้าใจจริงๆว่า C รองหยิบมาทำไม C ใหญ่หยิบมาทำไม แล้วต้องเอามาเข้าคู่กับตัวทำแต้มเพราะอะไรถ้านายไม่เข้าใจนะหรือนายคิดว่ายังไม่รู้อ่ะอย่าไปหยิบมานะครับมันไม่ได้ทำหน้าที่ของมันเอามาวิ่งให้มันคนครบอย่างเงี้ยมันเป็นการถ่วงเพื่อนนะครับเช่นนายอยู่ rank Silver อย่างเงี้ยนายหยิบ C ใหญ่ C รองแล้วให้เพื่อนทำแต้มคนเดียวถามหน่อยว่าเพื่อนนายอะ skill play ถึงหรอพรสวรรค์ถึงหรือเปล่าจะมาทำแต้มคนเดียวแล้วนายไปทำพื้นที่ให้เพื่อนเล่นได้หรือเปล่านายไม่ได้ช่วยอะไรเลยนายวิ่งตามเพื่อนแล้วไปกดโกรธแล้วก็กดยอมแพ้อันเนี้ยพี่ฝากไว้นิดนึงนะครับมันไม่ถูกต้องนะครับนายไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยเพื่อนทำบอลเสียเป็นเรื่องปกติของตัวทำแต้มที่โดนตบเพราะว่าเขาโดนลุม3คนไงแต่ถ้านายเคลียร์พื้นที่ให้เพื่อนเล่นหรือว่าดึง space ให้เพื่อนเล่นแล้วเพื่อนไม่ส่งตอนนายโล่งอย่างเงี้ยนายค่อยโกรธเขานะครับเล่นเกมให้เป็นอย่าให้เกมเล่นเรานะครับอย่าเอาแบบความคิดส่วนตัวเรามาลงกับเกมว่านายถูกเสมอ อะไรอย่างเงี้ยแล้วเกมมันจะสนุกมาก Slam Dunk สนุกมากๆนะครับแต่เกมมันเครียดเพราะว่าลูกบาสลูกเดียวนะครับแย่งกันเล่น6คนมันไม่เหมือนพวก ROV อะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากไว้นิดนึงอย่าหัวร้อนกันอย่าโพสต์ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยเกมมันจะไม่ค่อยสนุกไง คนก็จะเลิกกันเยอะบางคนผู้หญิงเล่นอย่างเงี้ยไปด่าเขาว่าพี่สงสารเขาเลย